ทำไมหน้าคุณได้ดูดีดูฉ่ำ glow เป็นธรรมชาติขนาดนี้ฮะ
เหมือนมีคนอยากตอบก่อนนะครับ
คุณจุงฮะ
ตอบก่อนไหมครับ
ส่งอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ อ่ะได้ครับผมจริงๆแล้ววิธีดูแลตัวเองนะครับผมหลักๆเลยแล้วก็คือเริ่มจากเริ่มจากการกินนะครับผมการนอนแล้วก็รวมถึงสกินแคร์ด้วยนะครับผมแต่จริงๆแล้วบางครั้งในการทำงานก็ทำให้เราแบบโทรมลงมากๆเราอาจจะต้องมีตัวช่วย
อืม โอ้ ตัวช่วยนะ
ใช่อย่างเช่นสัญญาณตอนนี้ต้องช่วยหน่อย
<laughs>
ตอนนี้นะครับ
มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนมาให้กำลังใจเราเยอะมาก
คือ ใช่ ใช่ซึ่ง Galderma นะครับเขามีหัตถการมากมายเลยครับผมโดยเฉพาะวันนี้มี
อืม
Sculptra
ใช่ Sculptra
ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็จะพูดได้เลยว่าก่อนที่จะได้มาร่วมงานกับ Galderma ผมก็เป็นลูกค้ามาแล้วอ่าพูดได้เลยว่าคุณหมอบอกว่าทำแค่ประมาณ สาม ครั้งใช่ไหมครับประมาณสาม
ครับ
ครั้งแล้วก็จะเห็นผลใช่ไหมครับ
ใช่
จริงผมรู้สึกว่าผมทำครั้งเดียวก็เห็นผลแล้ว
อ่า
ใช่เพราะว่ามันเป็นตัวที่กระตุ้นคือสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ
ครับ
มันคือสิ่งที่กระตุ้นคอลลาเจนในตัวเรา
อ๋อคือไม่ได้เติมสิ่งที่อะไรครับเข้าไปกระตุ้นคอลลาเจนของเรานี่แหละ
ใช่อ่ะสมมติว่าถ้าเป็นฟิลเลอร์
ครับ
เข้าไปแล้วมันจะเป็นเอ่อ เอช เอ ใช่ไหมครับ Hyaluronic Acid ที่ทำให้
ใช่ครับ เอช เอ Filler
ดูเติมเต็มมันดูอิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วในในเวลาเวลาผ่านฟิลเลอร์มันก็จะการเวลา
ครับเวลาผ่านไปฟิลเลอร์มันก็จะหายไป
ใช่แต่ถ้าเป็นตัวนี้ครับผมมันจะสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่
อ่า
แล้วคอลลาเจนก็อยู่กับเราตลอดไป
อ้าว
ถ้า ถ้าคอลลาเจนหายเมื่อไหร่ก็แค่เติมใหม่ครับ
โอ้ยอดเยี่ยมนี่คือ
ใช่
Sculptra
ใช่ใช่ใช่
ประทับใจนะฮะปรบมือได้ครับทุกท่านครับ
ใช่ สำหรับใครที่อายุ
อยากให้มาลองฮะ
จริงๆนะจริงๆแล้วก็คือสำหรับใครที่อายุจริงๆคอลลาเจนมัน get lost when like twenty-five คือประมาณยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อือหือ ครับ
จริงๆสามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่ยี่สิบห้าเลยครับผมรับรองว่าหรือว่าช่วงนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกคุณแม่ผมเนี่ยรู้ว่าผมมางานนี้ใช่ไหมครับคุณแม่บอกว่าแม่ขอสักกล่องหนึ่งได้ไหมลูกอะไรอย่างงี้ใช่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 เพราะว่า
ว้าว ครับ <laughs> ชอบในความที่แบบ
จะเห็นผลมากๆในคนที่อายุมากกว่าสามสิบ
อ๋อ
ใช่ใช่
โอ้ยอดเยี่ยมเอ๊ะพิธีกรดูสนใจมาก <laughs> ไม่จริงครับ
ใช่ไหม ครับ
อ่ะแล้วแล้วดังล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ถ้าเกิดเอาแบบ basic เลยนะครับ basic ก็คืออย่างที่เขาบอกไปคือมีการกิน
อืม
มีการดื่มน้ำ มีการออกกำลังกาย นอนให้พอ
ครับ
อันเนี้ยคือ basic อยู่แล้วครับผม
ใช่
แต่ว่าจริงๆ บางทีก็ถ้าเกิดเราแบบรู้สึกว่าโทรมหรือว่านอนน้อยทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีตัวช่วยครับผม
อืม ครับ
ใช่ ซึ่งงานเนี้ยก็คือเหมาะมาก ๆ เลยครับผมสำหรับ Galderma นะครับ อย่างตัว Sculptra เนี่ย เอาจริง ๆ นะดังให้ที่หนึ่งเลยนะก็คือทำให้ผิวหน้ามันชุ่มชื้น เพราะถ้าผิวหน้ามันชุ่มชื้นเนี่ยผิวหน้าเราก็จะแข็งแรง
อ๋อ ครับ
ตอนผิวหน้าเราแข็งแรงอ่ะผิวหน้าเราก็จะ glow ครับผม
อืม
ซึ่งเราก็ต้องเติมความชุ่มชื้นด้วย Product ของ Galderma ครับผม ซึ่ง Sculptra ก็เป็นตัวที่เติมคอลลาเจนได้ดีเหมือนกัน
ครับ
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับผม
นอกจากชุ่มชื้นแล้วเนี่ยมันสามารถยกหน้าได้ด้วยนะ
ใช่ยก
อ๋อ
สมมุติว่าถ้าเราแบบไปเติมตรงกรอบหน้าหรือว่าช่วงบริเวณแบบเขาเรียกว่าอะไร
หน้า
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ตรงที่เป็นโครงโครงหน้า
ช่วงช่วงช่วงโครงหน้าอะไรเงี้ยทำให้
ขมับ
อืม
พอขมับเรากว้างขึ้นหน้าเราก็จะดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเป็นเป็นเป็น
ใช่
trick เล็ก ๆ นะฮะแค่นิดเดียวเนาะ
อันนี้คุณอันนี้คุณหมอบอกมาครับ
อ่
อืม
ใช่ใช่ใช่
าเอาแชร์บิวตี้เทน
ใช่ ซึ่งจริง ๆมันสำคัญมากเลยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่ากลับไปตรงไอ้ตรงที่หน้าเออเริ่มมาแล้ว <laughs> กลับไปตรงที่หน้าแห้งครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็หน้าแห้งใช่ไหม
ครับ อืม
ก็จะเกิดปัญหาหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นอ่ะหนึ่งและริ้วรอยสองสิวใช่ไหมแล้วบางทีแบบผิวแห้งมันก็แบบเออมันไม่น่าจับ ใช่แล้วมันก็จะแบบผิวดูไม่ healthy ไม่ glow ซึ่งเราก็ต้องเติม ใช่
โอ้จริงนะครับ คือเยี่ยมทั้งสองอันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Sculptra ด้วย รวมถึง Restylane Skin Boosters ด้วย
ใช
ใช่ครับผม
่
ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลย แล้วเป็นธรรมชาติด้วย
ใช่คือแบบไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรมา
จริง
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว ดูอ่อนเยาว์แล้วดูเป็นธรรมชาติ จริงไม่จริงแฟนๆเห็นไหมใครๆเขาก็รู้
ใช่ สัก
ใช่
สักสักสักกล่องไหมครับ
เอา
เอาไหมครับเอาไหม
โอเค โอเค เดี๋ยววันนี้เรามีการจะมาร่วมลุ้นร่วมกิจกรรมกันด้วยนะฮะ ไม่รู้ล่ะ คุณอาจจะได้เป็นโปรแกรมกับเราไป กลับบ้านไปมูลค่า แปดหมื่น บาทเลยนะ
เหรอ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่ตกใจใช่ไหม
อันนี้
นี่ลงได้เลยไหมครับ
อันนี้
ลงด้วยได้ไหมครับ
อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่า เดี๋ยวมาทำกิจกรรมดีกว่านะ เพราะฉะนั้นครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านที่ Special Zone ของเรานะฮะ เอาละกัน โอเค
โอเคครับ
ชอบความเงียบนี้มากเลยนะครับพอเราเงียบทุกคนเงียบกันหมดเลยครับ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับเอาอ่า
น่ารักอ่ะ
กลัวกลัวเงียบกลัวเงียบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่านนะครับใน Special Zone ของเรานะครับ จะบอกว่าเรามี Special Benefit